Final Cut Camera ครับนี่ครับแอปนี้เลยนะครับ ก็เพิ่งจะเปิดตัวไปไม่นานครับสำหรับแอปนี้นะครับ Final Cut Camera App นะครับเป็นแอปถ่ายวิดีโอสำหรับมืออาชีพ หน้าตาแอปเป็นแบบนี้นะครับ ค่อนข้างมินิมอลนะครับ ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากมายนะครับ ปรับได้อะไรบ้างมาดูครับ เรามาดูฟีเจอร์ที่เขานำเสนอครับ นั่นคือฟีเจอร์แบบว่าถ่ายได้ สี่ กล้องนะฮะ โดยใช้ iPhone นะครับ ร่วมกับแอป Final Cut นะฮะ for iPad ที่ต้องจ่ายตังค์แบบ Subscription หรือว่าจ่ายแบบรายเดือนครับ ซึ่งเราคงไม่ได้รีวิวกันแน่นอนนะฮะอันนี้ <laughs> ข้ามไปก่อนนะครับอ่ะมาดูกันครับว่ามีอะไรให้เราปรับบ้างนะครับ มาตรงนี้เลยครับ ส่วนด้านล่างนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น Preview นะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็เป็นเครื่องมือซูมนะฮะ นี่นะหน้าตาเขาก็แบบว่ามินิมอลสไตล์ Apple นะฮะ นี่เลือกได้ซูมนะฮะ ซูมเอาได้แค่นี้ฮะซูมเอานะครับ อ่า ต่อไปก็เป็นกล้องหน้านี่เบิร์นเชียวนะครับ ปุ่มชัตเตอร์ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ครับเปิดขึ้นมาครับ ก็จะมีอีก สี่ เมนูนะครับ อันนี้แน่นอนครับ ปรับค่า white balance นะครับนี่นะฮะสามารถที่จะปรับไปทางไหนก็ได้นะครับ เลือกเลยหรือว่าจะปรับตรงนี้นี่มีเมนูให้อีกนะครับ เป็น automatic เป็นแบบ fixed เป็นแบบ Daylight นะครับ Shadow ครับ Cloudy นะ Tungsten นะครับ แล้วก็ Fluorescent หรือว่าจะเป็น Flash นะครับนี่ไม่ได้เปิดแฟลชนะ เป็นแบบ Flash นะครับ เราตั้งแบบ auto ก่อนนะครับนะประมาณนี้เสร็จปุ๊บ มาเมนูต่อไปครับ เป็นตัว เอ เอฟ ครับนะฮะที่เขาปรากฏลงเพลงการทุยไม่ใช่นะฮะ เป็น auto focus อ่านี่สามารถจะเลือกได้ครับนี่ว่าเราจะโฟกัสแบบไหนกดนี้อ่า auto แล้วครับนี่นี่ผมลองเอาเมาส์มานะครับฟึบนี่ซูมได้แค่นี้นะนะเห็นไหมนะครับ ถอยมาก็ชัดเจนขึ้นนะครับนี่สามารถที่จะ touch focus ได้นะครับเนี่ยที่จอยนะครับกับที่เมาส์ก็จะ smooth นิดนึงนะครับนะประมาณนี้นะฮะสำหรับโฟกัสต่อไปนะครับเป็นปุ่มอ่ะผมข้ามอันนี้ไปเหรออ่าเป็นการปรับ exposure นะครับเนี่ยนี่บวกสามขาวโพลนนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะปรับเป็นแบบ auto อ๋อมีแบบ manual ด้วยนะครับ shutter speed หกสิบนะเลือกได้เลยนะครับอ่าห้าสิบนะฮะปึ๊บนี่เลือก ไอ เอส โอ ได้นะครับ หกสิบสี่หรือเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับ ตามที่คุณต้องการนี่เป็นตรงนี้ Audio นะครับ ก็จะมีแค่เสียงขึ้นนะฮะไม่สามารถที่จะปรับได้นะครับ ด้านบนก็ด้านมุมนี้ครับ มุมซ้ายบน ก็จะเป็นตัวเลขโชว์ว่าจะถ่ายได้อีกกี่นาทีนะฮะ เครื่องนี้จะถ่ายได้อีก สี่ ชั่วโมง ห้าสิบสาม นาทีนะครับอ่ะ ด้านบนตรงนี้ก็จะบอกว่าใช้ format อะไรอยู่นะครับ เอช อี วี ซี นะครับ เอช ดี อาร์ คือ Standard นะครับ แล้วก็เป็น โฟร์ เค สามสิบ เฟรมนะครับ แล้วก็มีรูปฟันเฟืองที่เหมือนของ Apple อยู่แล้วนะครับ ตั้งค่าครับมีอะไรบ้างนะฮะนะ Setting ก็จะมีอยู่ทั้งหมดนะสามเมนูหลักนะครับ Preference นะฮะ Tool แล้วก็ Audio นะครับอ่ะไปทีละอันนะครับ Preference ก็มีปรับเราสามารถที่ปรับ Codec ได้นะครับ แต่ก็จะมีแค่ สอง อันนะครับ ไม่สามารถที่จะปรับ เอช สองหกสี่ ได้นะครับ ก็จะเป็น เอช อี วี ซี ฮะ เอช สองหกห้า โอ้ยทุย เอช สองหกห้า นะครับ แล้วก็ Apple ProRes นะครับนะ แล้วก็อันนี้ Format ก็จะตั้งได้ทั้งหมดเป็น เจ็ดสิบ เอ้ยไม่ใช่ เจ็ดร้อยยี่สิบ เอช ดี นะฮะ หนึ่งพันแปดสิบ แล้วก็ โฟร์ เค นะครับ ส่วน frame rate ก็จะปรับได้แบบนี้เลยนะครับ Slow motion นะ ปรับได้ที่ Full เอช ดี นะครับ สองร้อยสี่สิบ นะฮะ ตามที่ iPhone ทำได้นะครับ อ่า ประมาณนี้สำหรับ Format นะฮะ กลับไปนะครับ หน้าต่อไปก็เป็น Color and Dynamic Range นะครับ ก็จะมีแค่ สอง ตัวเลือกนะครับ ก็คือเป็น Standard นะครับ Rec เจ็ดศูนย์เก้า นะ Rec เจ็ดศูนย์เก้า กับ เอช ดี อาร์ เอช จี แอล นะครับ นี่ได้แค่ สอง Format นะครับ ไม่สามารถที่จะปรับเป็น สี่สองสอง หรืออะไรสักอย่างได้ครับ ก็จะมี Stabilizer นะครับ ได้แค่เปิดกับปิดนะครับ แล้วก็ Mirror Front Camera คือกลับด้านเนาะ เนี่ยเวลาเราถ่ายกล้องหน้าก็จะปรับให้เราไม่ไม่สลับด้านนะครับ เมนูต่อไปเมนู Tool นะฮะ เครื่องมือก็จะมี grid นะฮะนี่ก็คือจุดตัด เก้า ช่องนะ แล้วก็มีปรับ aspect ratio ได้ว่าจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมหรือว่าเป็น สี่ต่อสามฮะได้แค่นี้นะครับ แล้วก็อีกเครื่องมือหนึ่งก็เป็น exposure and focus นะครับ อันนี้ครับ exposure include นะครับ เปิดขึ้นมาเลยนะ พอเวลาเราเนี่ยปรับอะไร exposure เหรอสว่างมากๆเนี่ย อันนี้มืดอ่ะเนี่ยครับ มันก็จะมี peaking ให้นะครับว่าตรงนี้ over แล้วนะครับเนี่ยนี่สามารถที่จะปรับได้นะฮะอ่าประมาณนี้สำหรับตัวเมื่อกี้นะฮะ ต่อไปเป็น Focus Peaking นะครับ เปิดไปเลย ก็จะรู้ว่าจุดไหนนะครับ เข้าโฟกัสนะครับ มันจะมีเส้นสีเขียวนะ น่าจะเห็นกันในกล้องครับนู่นตรงนู้นก็เข้าตรงที่เป็นจอยสีขาวๆนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเมนู Audio นะครับ อันนี้ไม่เห็นอะไรครับ จบแค่นี้นะครับสำหรับการรีวิวเบื้องต้นสำหรับ Final Cut Camera นะครับ กล้องถ่ายวิดีโอมืออาชีพของ Apple นะฮะแอปแรกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ minimal minimal หน่อยๆนะจ๊ะ